Good morning, student. How are you? Welcome to see me again. Teacher ปริศนาจตุรปา สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาอังกฤษเสริมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กับคุณครูปริศนานะคะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของ Adjective Order ก็คือตำแหน่งของคำคุณศัพท์นั่นเองค่ะ ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังนะคะ นักเรียนรู้จักและเข้าใจการวางตำแหน่งของ adjective หรือคำคุณศัพท์ได้ 2. นักเรียนเรียงตำแหน่งของ adjective ในประโยคได้ถูกต้อง และข้อที่ 3 นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียน ครั้งที่แล้วเราเรียนในเรื่องของคำคุณศัพท์ ความหมายนะคะ แล้วก็ชนิดของคำคุณศัพท์มีทั้งหมด 10 ชนิดหรือ 10 ประเภทด้วยกันนะคะ แต่สำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ เราจะมาเรียงเรื่องของการวางตำแหน่งคำคุณศัพท์หรือ adjective กันนะคะ เพราะว่าคำคุณศัพท์นั้นมีมากมายหลายประเภทเลยนะคะ แต่เราจะมาเรียงยังไงในประโยคให้มันถูกต้องนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ นักเรียนเห็นรูปภาพผลแอปเปิลใช่ไหมคะ พร้อมกับประโยคว่า It is the big red apple. It is the big red apple. มันคือผลแอปเปิลสีแดงขนาดใหญ่ เรามาดูคำคุณศัพท์ในประโยคกันดีกว่านะคะว่า มีคำว่าอะไรบ้าง คำแรกคือคำว่า big ค่ะ และคำที่สองก็คือคำว่า red ค่ะ ส่วนคำว่า apple คือคำนามนั่นเองค่ะ Big B I G มีความหมายแปลว่าใหญ่เป็นคำคุณศัพท์บอกขนาดนะคะ ส่วนคำว่า red R E D สีแดง เป็นคำคุณศัพท์ที่ใช้ในการบอกสีค่ะ It is the big red apple. เห็นไหมคะ ว่าเราจะเรียงขนาดมาก่อนสีนะคะในประโยคแล้วก็ตามด้วยคำนามค่ะ มาดูประโยคต่อไปกันนะคะ รูปภาพฝั่งซ้ายมือค่ะ เป็นกบสีเขียวนะคะ น่าเกลียดน่ากลัวเลยทีเดียวค่ะ An ugly green frog. An ugly green frog นะคะ กบตัวสีเขียวน่าเกลียดนะคะ มาดูค่ะในประโยคมีคำคุณศัพท์หรือ adjective ตัวไหนบ้าง ตัวแรกก็คือคำว่า ugly ugly และตัวที่สองก็คือคำว่า green นะคะ ugly มีความหมายแปลว่าน่าเกลียด เป็นคำคุณศัพท์ชนิดบอกคุณภาพนะคะ อีกคำหนึ่งก็คือคำว่า green เป็นคำคุณศัพท์เช่นเดียวกันค่ะ บอกสีนะคะ จะเห็นได้ว่าในประโยคนี้มีคำคุณศัพท์อยู่ทั้งหมด 2 คำด้วยกันนะคะ คือคำว่า ugly และอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า green ค่ะ มาดูรูปภาพตัวต่อไปนะคะ กับประโยคที่บอกว่า There are three round red table. There are three round red table. มีโต๊ะสีแดงทรงกลม 3 ตัวนะคะ ประโยคนี้มีคำคุณศัพท์ตัวไหนบ้าง ตัวแรกค่ะ คือคำว่า three three นะคะ ตัวที่ 2 คือคำว่า round นะคะ และตัวที่ 3 คือคำว่า red นะคะ 3 ตัวนี้มีความหมายว่าอย่างไร three หมายถึง 3 นะคะ เป็นจำนวนนะคะ เป็นคำคุณศัพท์บอกจำนวน ตัวต่อไปค่ะ round เป็นคำคุณศัพท์บอกรูปร่างนะคะ แปลว่ามีรูปร่างเป็นวงกลมหรือทรงกลมนั่นเองค่ะ และอีกคำหนึ่งคือคำว่า red แปลว่าสีแดง เป็นคำคุณศัพท์ที่บอกสีค่ะ เพราะฉะนั้นในประโยคนี้มีคุณศัพท์ทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะคะ เห็นไหมคะ ในแต่ละประโยคก็จะมีคำคุณศัพท์อยู่ แต่เราจะเรียงคำคุณศัพท์อย่างไรให้ถูกต้องในประโยคนะคะ เราเริ่มมาเรียนรู้กันเลยนะคะ การวางตำแหน่งหรือบอกลำดับของคำคุณศัพท์ในประโยคค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าคุณครูมีประโยคให้อยู่ข้างล่างนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูประโยคข้างล่างนั้น เรามาดูกันก่อนว่าเราจะวางตำแหน่งคำคุณศัพท์ในประโยคอย่างไร ตามชนิดหรือประเภทของคำคุณศัพท์นะคะ อันดับแรกค่ะ article หรือ possessive adjective นะคะ ก็จะมี a and the ใช่ไหมคะ หรือ there is there are this those that นะคะ หรือการแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ อันที่สองต่อมาก็คือการเรียงจำนวนหรือลำดับที่นะคะ ถ้าหากเราต้องการบอกจำนวนหรือลำดับที่เราก็ใส่เป็นลำดับที่2นะคะ ต่อมาค่ะเรื่องของคุณภาพ สวยหล่อน่าเกลียดน่ารักเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องของการบอกคุณภาพของคำนามนะคะ ชนิดต่อไปค่ะเป็นเรื่องของการบอกขนาดค่ะ การบอกขนาดของคำคุณศัพท์นะคะลำดับต่อไปในประโยคก็จะเป็นอายุค่ะ ถัดจากอายุก็จะเป็นรูปร่างนะคะที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ถัดจากรูปร่างก็จะเป็นสีนะคะ ถัดจากสีก็จะเป็นเชื้อชาติ และตัวสุดท้ายก็เป็นคำนามที่เราต้องการอธิบายหรือขยายลักษณะนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคข้างล่างนะคะ A cheap big white Thai glass vase. A cheap big white Thai glass vase นะคะ จากประโยคนี้ค่ะ W A S E vase ก็คือแจกันนะคะ glass vase ก็คือแจกันแก้วนะคะ สีขาวนะคะ ลวดลายไทยนะคะ ขนาดใหญ่ แล้วก็มีราคาถูกนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าในประโยคนี้มีคำคุณศัพท์อะไรบ้าง ตัวแรกค่ะ เห็นไหมคะ article นะคะลำดับแรกคือการใส่ article a and the นะคะ ประโยคนี้ลำดับที่ 2 เติมอะไรคะ เติมคุณภาพค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อมี article ก็มีคุณภาพ จะเรียงไปอย่างนี้นะคะ ถ้าประโยคนั้นไม่มีจำนวนเราก็ไม่ต้องใส่นะคะ ต่อไปค่ะ big เห็นไหมคะ ขนาด white คืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คุณศัพท์เกี่ยวกับสีนะคะ ไทย ก็คือเชื้อชาตินะคะ เป็นทรงไทยนะคะ แล้วก็คำนามค่ะ เห็นไหมคะ จากประโยคที่คุณครูกำหนดให้ การเรียงคำคุณศัพท์ในประโยคก็จะเรียงลำดับตามที่เราได้บอกไปนะคะ ตั้งแต่ article หรือ possessive adjective ตามด้วยจำนวนหรือลำดับที่ ถ้าหากไม่มีก็ไม่เป็นไร ตามด้วยคุณภาพนะคะ ตามด้วยขนาด ตามด้วยอายุ ตามด้วยรูปร่าง สีหรือเชื้อชาติ แล้วสุดท้ายก็ลงด้วยคำนามค่ะ ถ้าหากนักเรียนยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างตัวต่อไปกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างตัวต่อไปกันนะคะ ประโยคต่อไปค่ะ จากรูปภาพจะเห็นเป็นโต๊ะไม้นะคะ เป็นรูปลักษณะเหมือนของคนจีนนะคะ เป็นสไตล์จีนนั่นเองค่ะ An expensive small old brown Chinese wood table. Wood table ก็คือคำนามนะคะ โต๊ะไม้ มาดูประโยคนะคะ ว่ามีคำคุณศัพท์อะไรบ้าง article ค่ะ คือคำว่า an นะคะ ตามด้วยคุณภาพค่ะ ก็คือแพง ถูกนะคะ expensive แปลว่าแพง ต่อไปก็จะตามด้วยอะไรคะ ดูเอกสารนักเรียนไปพร้อมๆกันก็ได้ค่ะ ตามด้วยขนาดนะคะ เมื่อมีขนาดแล้วนะคะ ก็จะตามด้วยอายุนะคะ อายุเสร็จแล้วก็จะเป็นสีนะคะ แล้วก็เป็นเชื้อชาตินั่นเองค่ะ An expensive small old brown Chinese wood table. โต๊ะไม้จีน เก่า สีน้ำตาล ขนาดเล็ก ราคาแพงนะคะ ประโยคนี้ก็จะแปลได้แบบนี้นะคะ โต๊ะไม้เก่าจีน สีน้ำตาล ขนาดเล็ก ราคาแพง เห็นไหมคะคำคุณศัพท์ในประโยค จะมีวิธีการเรียงลำดับนะคะ ตามตัวอย่างที่ครูอธิบายให้ อันไหนมีก็ใส่ อันไหนไม่มีก็ไม่ต้องใส่เพิ่มลงไปก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกได้ว่าเราควรจะใส่คำคุณศัพท์แบบไหน มาดูตัวอย่างอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ คุณครูให้คำศัพท์มานะคะ มีคำว่า green มีคำว่า a มีคำว่า new มีคำว่า sweater แล้วก็มีคำว่า nice นะคะ ให้เราเรียงนะคะคำศัพท์ทั้งหมดนี้เป็นประโยคให้ถูกต้อง โดยคำนึงถึงตำแหน่งของคำคุณศัพท์ด้วยนะคะ ว่าเราจะมีวิธีการเรียงอย่างไรค่ะ ใครบอกครูได้บ้างคะว่าประโยคนี้ควรจะเรียงอย่างไร คำตอบก็คือ a nice new green sweater a nice new green sweater a เป็น article ค่ะ ส่วนคำว่า nice แปลว่าดี เยี่ยมนะคะ เป็นคำคุณภาพนะคะ เป็นคำคุณศัพท์บอกคุณภาพนะคะ ส่วน new นะคะ เป็นคำคุณศัพท์บอกอายุนั่นเองค่ะ new ใหม่ old เก่านะคะ อีกคำหนึ่งก็คือคำว่า green นะคะ เป็นคำคุณศัพท์ที่บอกสีนะคะ และคำสุดท้าย sweater เป็นคำนามค่ะ เห็นไหมคะ วิธีการเรียงลำดับนะคะ เราจะเรียงลำดับคำคุณศัพท์ให้ถูกต้องตามตำแหน่งในประโยคนะคะ ทีนี้นักเรียนจะเรียงอย่างไรนั้น นักเรียนสามารถเปิดเอกสารที่คุณครูให้นักเรียนไปแล้วนะคะ แล้วมาเรียงประโยคให้ถูกต้องได้ด้วยตนเองด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะ ให้นักเรียนเปิดเอกสารนะคะ การเรียนวิชาภาษาอังกฤษเสริม ไปที่แบบฝึกหัด 4.2 นะคะ Rearrange the sentence correctly เรียงประโยคให้ถูกต้องนะคะ มาดูกันเลยในข้อที่ 1 ค่ะ ในข้อที่ 1 มีทั้งคำว่า a beautiful table wooden แล้วก็มีคำว่า round ค่ะ ประโยคนี้มีคำไหนเป็นคำนามคะ คำนามก็คือ table ค่ะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนดูเอกสารนะคะ การเรียงลำดับหรือตำแหน่งของคำคุณศัพท์ เราจะเริ่มที่ article หรือ possessive adjective ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นข้อแรกเราก็จะใส่ a ก่อนนะคะ อย่าลืมเปลี่ยนตัวอักษรให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่เมื่อเริ่มต้นประโยคด้วยนะคะจำนวนมีไหมคะจำนวนไม่มี คุณภาพมีไหมคะมีคำบอกคุณภาพนั่นก็คือคำว่า beautiful นะคะ หลังจากนั้นมีคำคุณศัพท์คำอื่นหรือเปล่าคะนักเรียน มีค่ะ นั่นก็คือคำว่า round นะคะ ก็คือรูปร่างนั่นเองนะคะ ตามด้วยไม้นะคะ ที่ทำด้วยไม้ แล้วก็ตามด้วยคำนามตัวสุดท้ายก็คือคำว่า table เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 ก็จะได้ประโยคว่า a beautiful round wooden table โต๊ะไม้ทรงกลมสวยงามนะคะ มาดูข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 มีคำว่า an มีคำว่า house มีคำว่า beautiful แล้วก็มีคำว่า old ค่ะ เรามาดูคำนามก่อนนะคะ คำนามในประโยคที่ 2 ก็คือคำว่า house ซึ่งมีความหมายแปลว่าบ้านค่ะ ทีนี้เราก็ไปดูตำแหน่งค่ะ เราต้องดู article หรือ possessive adjective ก่อน ข้อนี้มีไหมคะ มีค่ะ นั่นก็คือคำว่า an นะคะ ที่เหลือก็จะมีคำว่า beautiful แล้วก็มีคำว่า old เราไปดูนะคะว่าระดับการบอกคุณภาพกับการบอกอายุอันไหนมาก่อนนะคะ เราก็จะได้การบอกคุณภาพมาก่อนนะคะ beautiful ตามด้วยคำคุณศัพท์บอกอายุ old แล้วก็ตามด้วยคำนามคือคำว่า house ประโยคนี้ที่ถูกต้องก็จะได้ว่า an beautiful old house บ้านหลังเก่าสวยงามนะคะ หรือบ้านทรงเก่าที่สวยงามนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ มีคำว่า black สีดำ มีคำว่า shirt เสื้อเชิ้ตนะคะ มีคำว่า leather ก็คือผ้าหนังที่ทำมาจากหนังนะคะ แล้วก็มีคำว่า that is นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ดูคำศัพท์ก่อน มีอะไรที่เป็น article หรือ possessive adjective ไหมคะ มีค่ะ นั่นก็คือคำว่า that is นะคะ ทีนี้ไปดูชนิดของคำคุณศัพท์ค่ะ เราจะใช้อะไรก่อนนะคะคำคุณภาพมีไหม ไม่มีค่ะ รูปร่างรูปทรงมีไหม ไม่มีค่ะ มีอยู่แค่สีนะคะ บอกสี คำคุณศัพท์บอกสีนะคะ เราก็เติมคำว่า black เข้าไป แล้วก็ตามด้วยคำนามนะคะ ที่ทำมาจากหนัง นั่นก็คือ leather shirt นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ผ่านไปทั้งหมด 3 ข้อแล้วไม่ยากเลยค่ะ เรามาดูกันต่อในข้อที่ 4 กับข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ มี an มี European มี car และก็มีคำว่า old นะคะ European ก็คือสัญชาติยุโรปนั่นเองนะคะคำนามในข้อนี้ก็คือคำว่า car นะ car เป็นคำนามเนาะอ่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ การบอกตำแหน่งคำคุณศัพท์เริ่มแรกดูที่ article หรือ possessive adjective ประโยคนี้มีไหมคะ มีค่ะ นั่นก็คือคำว่า an นะคะ ทีนี้คำคุณศัพท์มีอะไรบ้าง มีคำว่า European แปลว่าสัญชาติยุโรป กับมีคำว่า old ที่บอกอายุ เราจะเติมอันไหนก่อนดีคะ ให้นักเรียนไปดูนะคะ การเรียงลำดับตำแหน่งของคำคุณศัพท์ นักเรียนก็จะได้ old อายุก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยเชื้อชาตินะคะ แล้วก็ตามด้วยคำนาม ประโยคนี้ก็จะได้ว่า an old European car นะคะ รถทรงยุโรปคันเก่านั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่ 5 ค่ะ มีคำว่า big ที่แปลว่าขนาดใหญ่ มีคำว่า clouds ก้อนเมฆ มีคำว่า black สีดำ แล้วก็มีคำว่า there are ที่แปลว่ามีนะคะ เหมือนเดิมค่ะคำนามก็คือคำว่า clouds ก้อนเมฆหลายๆก้อนนะคะ เริ่มแรกการเรียงลำดับคำคุณศัพท์ค่ะ article หรือ possessive adjective นะคะ เราก็จะได้คำแรกเลยคือคำว่า there are นะคะมีอะไรนะคะ มาเรียงคำคุณศัพท์ค่ะ ที่เหลือก็จะมี big ที่เป็นขนาดแล้วก็ black ที่เป็นสีนะคะ เราก็จะเติมขนาดก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยสีนะคะ หลังจากนั้นไม่มีอะไรแล้วก็จะเป็นคำนาม ประโยคนี้ก็จะได้ว่า there are big black clouds มีก้อนเมฆสีดำเป็นจำนวนมากนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทั้งหมด 5 ข้อไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ภาระงานสำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำต่อในข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 10 นะคะ ในแบบฝึกหัด 4.2 หน้าที่ 5 กับเอกสารประกอบการเรียนวิชาภาษาอังกฤษเสริมนะคะ หลังจากนั้นเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว ให้นักเรียนเขียนชื่อ ชั้น และเลขที่ให้ถูกต้อง แล้วส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์ของห้องเรียนเพื่อส่งงานให้กับคุณครูอิงนะคะ เนื้อหาสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า See you again next time. Bye bye ค่ะ.